บางคนชอบเสียบทิ้งไว้ก่อนรีด หรือรีดเสร็จแล้วลืมถอด ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่อาจเกิดเรื่องร้ายแรงได้มากกว่าที่คิด เตารีดที่เสียบปลั๊กทิ้งไว้โดยไม่มีคนเฝ้า คือหนึ่งในอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เสี่ยงที่สุดในบ้าน โดยเฉพาะเตารีดรุ่นเก่าที่ไม่มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ อันตรายที่เกิดขึ้นได้ ความร้อนสะสมจนไหม้โต๊ะรีดหรือเสื้อผ้า ไฟไหม้บ้านจากเตารีดหล่นหรือวางไม่มั่นคง กระแสไฟฟ้าเกินจนเกิดช็อตหรือระเบิดจากภายในเครื่อง ไอน้ำหรือน้ำรั่วจนทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร วิธีใช้เตารีดอย่างปลอดภัย เสียบปลั๊กเมื่อจะใช้งานเท่านั้น อย่าเสียบปล่อยทิ้งไว้แม้ไม่กี่นาที เลือกเตารีดที่มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ถอดปลั๊กทันทีทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ แล้วคุณล่ะ เคยลืมถอดปลั๊กเตารีดไหม วันนี้ลองเดินไปเช็คดูให้ชัวร์ก่อนออกจากบ้านนะคะ กดไลก์ กดแชร์ และกดติดตาม มีนาจะเตือนเรื่องแกล้งตั๋วให้ทุกวันค่ะ